วัสดีครับผมกลับมาพบพ่อพวกเราเราเซียนอีกเซียนเคยอันนี้ก็เซียนท็อปคือเก่านั่นล่ะพี่น้องอันนี้ก็เซียนแจ็คอันนี้เซียนทัดซ่ามื้อนี้ ทีมงานของเฮาก็ได้ร่วมตัวสิพากันไปออกหาอยู่หากินคือเก่าก่อนอื่นก็ขอจวดจักบกคำใหญ่ๆจวดเข้าไป อันนี้ก็เป็นเซียนยอนี่แหละครับทีมงานของเฮาอันนี้ก็เป็นเซียนโชค กำลังแต่งตัวหัวหน้าเพิ่นเออแต่งตัวรอขนาด บ้านนี้เฮาก็สิได้เดินทางพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ทีมงานของเฮาก็มากัน หกคนก็สิมีเซียนท็อปเซียนทัดซ่าอันนี้ก็เซียนน้อย แล้วก็เซียนยอแล้วก็เซียนโชคแล้วก็เซียนแจ็ค นี่ละทีมงานของเฮาก็ได้มาถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้า หัวแต่มาหอดหมายฝนเป็นหยังคือตกมาเนาะบ้านนี่อู้ตายตายพูดนะพี่น้องเอ้ยฝนมาเลือดเตือดเท่าตกมาเรียบร้อย โอ้ยฝนตกแห้งขนาดพี่น้องเอ้ย ตกขนาดเลยบรรยากาศโอ้ยมาตกปลาผันฝนตกเนาะบ้านนี่เฮาก็มาเตรียมเบ็ดซะก่อนบ้านนี่ทีมงาน ของเฮาก็มาเตรียมเบ็ดไว้ก่อนพี่น้องโอ้ยนี่ใครเนี่ยแต่มีหม่องหลบฝนกันยังมา โอ้ยไต่สะพานชมบรรยากาศ สุดยอดคือเก่านั่นล่ะพี่น้องทีมงานของเฮามื้อนี้มาหาตกปลาอยู่อ่างหนองกลางดงว่าซั่น ทีมงานของเฮาก็เลยก็เลยมาร่วมตัวกันมื้อนี้เป็นวันหยุดของเฮา เอาเซียนทัดซ่าก็ทำการเตรียมเบ็ดไปพี่น้องเอ้ย จัดไปจัดไปว่าท่านเตรียมเบ็ดไปหัวหน้าว่าท่านเพิ่นก็เตรียมเบ็ดไป เรื่อยๆอันนี้ก็เป็นเซียนยอกำลังย่างลงมาได้เซียนยอก็ได้ มัวแต่จอดรถแล้วโอ้ยฝนก็ตกมา ตกแห้งอยู่ตัวละก็ หยุดตกไปแล้วบาดนี้ก็ได้มาเตรียมเบ็ดกันนี่ละ เอานี่ละมองนั้นละมองนั้นว่าสั้นเซียนแจกเอาให้ปูให้ลูกหลานมันหมานเด้อว่าสั้นลิ้นเราให้ปูมือนี่ลูกหลานมาตกเบ็ดว่าท่านให้มันหมานให้ได้ปลาได้หลายเด้อว่าท่านเหมือนว่าก่อนอื่นสิที่เราก็เลย จัดไปแนวแก่ข้าวของเฮานี่นะเซียนแจกกับแจกบริการเหมือนเดิมรับตำแหน่งนี้ อันนี้เซียนน้อยของเฮาก็ทำการผูกเบ็ดเตียงเบ็ดแล้วบ่านี่จัดไปพี่จัดไปว่าท่านเหมือนว่า นี่ละต่างคนต่างหน้าที่เซียนแจกกะขาเดินเอาเดินเหมือนเดิมเอามามันจะโบกยังไงก็น่ะเซียนว่าท่านเอาว่าท่านกริบเข้าให้เบ้ยหวานช่วยช่วยโสภาเหมือนเดิมมาท่านเพิ่นว่าเด้ จัดไปเอาตามคิวตามคิวมาท่านเพิ่นว่าเอาให้ผู้ลิ้นก่อนยกเข้าไปคำใหญ่ๆฮือฮ่าปิ๊กปิ้วแล้ว เซียนแจกกันเลย เอาเอาไปให้เซียนน้อยบาดนี้เอาเอาโบกยังไงโบกยังไงมาท่านเอ้ยหัวเราะขี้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  เอาจัดไปจัดไปมาท่านกรึบเข้าให้เซียนน้อยอูหวานช่วยวะ ฮู้ฮู้จูก้าจูก้ามาท่านว่า เอาให้ให้เซียนย่อบาดนี้เอาเซียนย่อจัดไปโบกยังไงบึบเข้าให้อือหวานเจี๊ยบปิ๊กปิ้วว่าท่านมาได้มา เอาให้เซียนสวกเซียนสวกว่าท่านยกไปยกว่าท่าน ฮะ มันท้องบับบับเปิดมาเด้ เอาเซียนยอก็แต่งเบ็ดแล้วต่างคนต่างแต่งเบ็ดไปมันแล้ว มื้อนี้โอ้ยบรรยากาศก็จักเป็นจังไดอยู่ห้องก็สิจังแจ้งจังปางอยู่มาฮอดที่หมายฝนตกมาบาดนี้ อันนี้มันก็หยุดตกไปแล้วล่ะเฮาก็แต่งเบ็ดเด้อเซียนโศกก็แต่งเบ็ดพุ่นเด้เพิ่นเซียนน้อยก็จัดไปแต่ละคน ซอยกันไปซอยกันไปว่าซั่นอันนี้เซียนทัดซ่ากำลังผสมเหยื่อนี่ละ นี่สูตรว่าซั่นสูตรเด็ดสูตรเด็ดว่าซั่นสูตรผีบอกว่าซั่นเหมือนว่า <laughs> หัวเราะฮิฮิเอาเฮาก็สมเหยื่อไปพี่น้อง นี่ละมีหลายมันมีหลายสูตรเด้ เอามากันนะเอามากันนะว่านั่นแก้ข้าวจากโบกก็นะว่าเอ้ยมือสั่นบ่เด้มือสั่นเว้ยสั่นสั่นสั่น สั่นสู่เด้ว่าซั่นยกเข้าให้บ้ามคำใหญ่ๆบื้อ ฮ่าว่าซั่นเพิ่นว่า เอาสมเงียสมเงียหัวหน้าว่าซั่นมันสิบ่แล้ววะ ฮะที่ยกอยู่นี่ว่าซั่นเอาจัดให้ว่าซั่นเพิ่นว่าเด้ จุดจัดไปโว้ยเพิ่มลงไปเหยื่อหอมหอม โอ้ย ปลาบ่กินก็จักสิว่าจังไดแล้วว่าซั่นนั่นหอมปานนี้เงียนี่ว่าซั่น จัดไปเด้สมเงียไป นี่ละเฮาก็เติมไปอันนี้ก็เป็นหยังเนาะบักพร้าวอบหยัง จัดไปจัดไป แกะได้บ่ล่ะหัวหน้าว่าซั่นเดี๋ยวนะเดี๋ยวจัดการให้นะว่าเด้ ก็สิสมไปสมเงียสมเงีย เอาเขียวกัดเอาโลดทอว่าซั่นเพิ่นว่า จัดไป ของแท้ <laughs> คุณแล้วก็ทำการสมเงียไป เอาเทลงไปเทลงไปหัวหน้าเทลงไปว่าซั่น ใจเย็นนะเพิ่นว่า ก็ทำการเทลงไปเรียบร้อยแล้วได้บานี่ ก็สิได้มาค้นเงียเข้ากันมานี่พี่น้อง เอาเอาเก็บไว้ดีเก็บไว้ดีมันดีเฮีย มัดปากถุงไว้ มันดีเฮียเซียนย่อก็จัดเข้าไปโบกใหญ่ๆยิ้มเปี้ยนบื้อหวานเจี๊ยบ มันสุภาพเพิ่นว่า วิกวิวว่าซั่นเซียนย่อว่า ทางหนึ่งกับผสมเงียเบ้ยจัดไปเซียนจัดไปว่าซั่น นี่นะวิถีเราเซียนของเฮาพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินตามวิถีชีวิต วันหยุดบ่เป็นหยุดบ่ได้เอาหลังจากนั้นเฮาก็สิมาตีเบ็ดเซียนทัดดีกเด้อดีกเด้อตาไปก็ดีกเด้อว่าซั่นของตาเด้ว่าซั่นปาบเข้าให้เบ้ยลงที่หมายปองบุญแหละบุ๋ม แน่นอนที่สุดมันว่า แต่งเบ็ดแต่งหยังแล้วก็จัดไปได้บาดนี่ เอาวางไว้นี่ละวางไว้นี่ละว่าซั่นเพิ่นว่า เอาวางใส่ก็วางโดดเพิ่นว่า เอาก็จัดไปตัว เลย แต่งเบ็ดเรียบร้อยเด้บานี่ก็วางโอ้ยตีลงไป เบ็ดเท่ากับมาหลายคันพอสมควรมื้อนี้ ก็หลายคันเนี่ยโอ้โอ้คือเด้อบ่ล่ะหัวหน้าว่าซั่น เฮ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะว่า เดี๋ยวสิจัดให้ว่าซั่นนี่อันนี้ก็จะเป็นเซียนท็อป นั่งเบิ่งลาดลาวโอ้ฝนตกอีกแล้วพี่น้องรอบสองโอ้ย บานี่ก่อนอื่นก็มาหากินข้าวกินน้ำว่าซั่น แนวกินของเฮาก็บ่มีหยังดอกก็มาม่านี่ละ ได้มาม่าซื้อมาม่ามา เอาจัดไปว่าท่านพากันหลบฝนเนี่ยจังน้อยตกมาอีกแล้วรอบสองเอาเสียนทัดเข้า เอากินข้าวคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆว่าท่านจำเขาก็มาม่าบามเขาเอ้ยข้าวเหนียวเบ้ยคำบักใหญ่ๆปุ่นเปิ่ม เฮ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเพิ่นว่าเอ้ยเสียบเป็นตาหนายพี่น้อง เอาหลังจากนั้นนะฝนหยุดตกแล้วบานี่ปลาก็กินเบ็ดเสียนย่อแล้ว เบ้ยจัดไปวัดขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็เป็นปลาตะเพียนเอาเสียนน้อยวัดคือกันหมอเอามาเอามาว่าท่าน หมุนเข้ามาหมุนเข้ามาว่าท่าน โอ้ยใส่ละโซ่ผลงานเนี่ยใจเย็นนะใจเย็นว่าท่านเพิ่นว่า เอาฟ้าหมุนเข้ามาฟ้าหมุนเข้ามาพี่บุ้ยนี่ละมีแต่ใส่นี่ละส่วนมากพี่น้อง นี่แหละใส่ปลาตะเพียนใส่สามสี่นิ้วนี่ละ โอ้ยก็ได้เบิดหาอยู่หากินบ่เรียกดอกมันว่า จัดไปคือเก่าล่ะพี่น้อง จัดไปเสียหน่อยก็ทำการปลดเอาไปใส่ ไปใส่กระสังจับดีๆได้อล่ะพี่จับดีๆได้อล่ะ มันที่เฮียได้ว่าท่านเอ้ยใจเย็นนะเหมือนว่า ระดับเซียนไม่มีเหียว่าสันนี่ เซียนย่อก็เอาปั้นเหียลงไป ตีไปตีไปว่าท่าน จัดไปบานนี่ อันนี้ก็เป็นคิวของเซียนทัดซ่าโอ้ยถอดเสียหัวแต่โดดน้ำลงมาแล้วเอาปลากินเบ็ดบานนี่ มาแล้วมาแล้วมาลุ้นกันตัวใหญ่หรือเปล่าโอ้ย ซ้ำเก้านี่นะตัวใส่ประมาณนี่นะคือเก้าล่ะพี่น้องโอ้ยปลาตะเพียน เยี่ยมโสภาพูดเด้เพิ่นว่า จัดไปเอาในเซียนท็อปวัดขึ้นมาเหมือนกัน โอ้ตัวใหญ่บ่ล่ะหัวหน้าว่าซั่นคือจังทรงตึงๆแท้ว่าซั่น โอ้ของแท้ของแท้ว่าซั่น โอ้อย่าให้มันเหียเด้ออย่าให้มันเหียเด้อว่าซั่น อย่าให้มันหลุดเด้อเบ้ยโอ้ใหญ่อยู่เด้ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่ ป๊อดใส่สวยใส่สวยพุ่นนะโอ้ตัวนี้ก็ตัวใหญ่เด้ ตัวสีใหญ่เติบตัวนี้ เซียนท็อปว่าเบ้ยระดับเซียนไม่มีพลาดพุ่นแล้วเอาเซียนย่อก็จัดอีก หนึ่งผลงานบิ๊กปี้ว่าซั่น ใส่ละใส่ละตัวปลาใส่ละหัวหน้าว่า ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันว่า จัดมาจัดมาว่าซั่นเพิ่นก็ว่าไปเด้ โอ้ขึ้นมาแล้วไซส์เดิมนี่แหละ โอ้ยสวยงามขนาดนี้แหละพี่น้องวิถีเซียนวิถี ชีวิตเฮาหาอยู่หากินเฮาก็ได้ไทยเป็นบางช่วงเนาะวัดป่าก็ได้หลายพอสมควรอยู่ หลังจากนั้นเฮาก็เก็บเบ็ดพี่น้องสิได้กลับบ้านกลับซองเฮาทีมงานของเฮาก็ได้เตรียมเบ็ดเรียบร้อยได้บาดนี้ สิได้กลับบ้านกลับซองสิได้เดินทางกลับเซียนน้อยก็ทำการเก็บเบ็ดเอ้ย เอาจัดไปจัดไปทีมงานของเราเก็บเบ็ดเตรียมตัวออกเดินทางว่าซั่น เก็บเบ็ดเซียนยอดเซียนหยังก็โอ้ยต่างคนต่างหน้าที่เนาะพูนนะ เซียนเอาทัดซ่าฟ้าฟ้าฟ้าว่าซั่นมันค่ำแล้วว่าซั่นเก็บเบ็ดบุ้ยสูบยาห้วยห้วยออกดังคือถึงว่านะว่า เฮ้มันเนียนวันอยู่แล้วว่าซั่นพูนแหละ เก็บเบ็ดได้บานนี่สิกลับบ้านแล้วพี่น้อง ทีมงานของเฮาก็ได้แกมการเก็บเบ็ดมาลองกองแกงซอยกันไปซอยกันไป จัดไปว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ย เบ็ดมันก็มาหลายคันมื้อนี้ก็เลย จัดไปโอ้ยพูนแหละผู้เพิ่นก็วัดขึ้นมาสูบยาห้วยห้วยแท้ดอ ว่าซั่น เอาเสียนยอดแล้วล่ะบ่เสียนยอดทางหมุนว่าซั่น อันนี้เสียนน้อยได้การแล้วเด้เก็บเบ็ดแล้วเด้ทางนี่พีกพี่ว่า เอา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 อีหยังอีกบาดนี้อีหยังลงไปหยังอีกว่าซั่น โอ้ยสิกลับบ้านอยู่แล้วว่าซั่นเบ็ดของบ้านนี่ ก็ได้ลงไปตัว พูนนะ ได้ไป ไล่เอาเบ็ดขึ้นมาโอ้ยตายตายตายว่าซั่นเสียนยอก็เก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้ว โอ้ยมีเขาสิหนีก่อนนะว่าซั่นอันนี้เซียนแจ็คก็ยืนสูบยาจุ้ยเพื่อนแล้วอันนี้เซียนน้อย อันนี้เซียนทัดซ่าพี่พี่บายบายเด้อว่าซั่นกลับบ้านก่อนว่าซั่นมื้อนี้นี่ล่ะก็มาเบิ่งผลงานของเฮาพี่น้องโอ้ก็ได้หลายอยู่พอได้ก้อยอยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย มันโสภาอีหลีนี่แหละวิถีชีวิตเฮามันสิหมานบ่หมานก็สร้างว่าแต่ได้ออกไปหาอยู่หากิน นี่ละบานนี่ก็บรรยากาศโอ้ดีอีหลีเด้อพี่น้องบุญนะ บรรยากาศมองที่เฮามาตกปลามื้อนี้ละทีมงานเฮาก็เก็บของขึ้นรถ ที่ได้เดินทางกลับบ้านกันแล้วบ้านนี้พี่น้อง อ้าวทีมงานเก็บของเก็บของขึ้นรถว่าซั่น จัดไป จัดไปจัดไปว่าซั่นโอ้ปลาเต้นยงแยงยงแยงอยู่หากินสายว่ะ อ้าวเซียนท็อปหวัดดีครับเซียนแจ็คหวัดดีครับเซียนน้อยหวัดดีครับผมว่าซั่นเซียนโซ่ขึ้นรถขึ้นรถพากันขึ้นรถพากันขึ้นรถว่าซั่น เอาเอาเร็วเร็วเร็วเตรียมตัวเพื่อนน่ะเซียนทัดซ่าเตรียมตัวออกเดินทางได้ว่าซั่นเพื่อนว่าเอานี่เอาบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องคือเก่าหั่นล่ะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานของเราเราเซียนอีกเช่นเคยครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม